แซ่บๆเลยครับพี่น้อง มา สุดยอด สุดยอด สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม เขยอีสานพากินครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำบักหุ่งครับ มีขนมจีนนำ กะตอนแรกมันสิเป็นกุ้งเต้นแล้วครับ มันบ่เต้นแล้ว มันเป็นกุ้งฝอยแล้วครับนี่ มีกุ้งฝอยกินกับ มีไข่ต้มนำครับ ผักกับผักบุ้งแล้วผักกาดขาว กินกับแม่บ้านคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
ข้าวเหนียวนำครับ มาแซ่บๆนำกันเลยพี่น้อง โอ้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เขยอีสานเด้อครับพี่น้องครับ
ลืมใส่
ลืมเก็บแฮปปี้ ลืมเก็บแฮปปี้
เอาแฮปปี้มาสวัสดีค่ะ ลืมเก็บน้อง เดินมาเลย
ลืมเก็บ ลืมเก็บ มามามาพี่น้องมา เดี๋ยวแม่บ้านเอาแฮปปี้ไปเก็บอยู่ครับ ลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวครับพี่น้อง
ปกตินางจะเห่า วันนี้นางเดินเฉยๆเลย ไม่เห่า
ข้าวเหนียวจ้ำน้ำมันก่อนพี่น้อง ครับ
อันนี้เขาบอกว่าเขาไม่กินตำซั่ว เขาก็เลยเอาอย่างเงี้ย จะกินต่างหาก
คันเมิดก็มีเติมอยู่ครับพี่ เคิ่งโลครับ ดึงสิแล้วครับ เยี่ยม คำแรกพี่น้อง คำบักอย่างใหญ่เลย มา สุดยอด กุ้งฝอย
วันนี้บอกราคามะละกอเพื่อนๆ เท่าไหร่ มะละกอ
10 บาทพี่น้อง
<laughs> ถุงเบ้อเร่อแล้วสงสารคนซื้อ
สับแล้วนะ <coughs> ผมก็ลืมเอาถ่ายคลิป
เอ้ย สงสารคนขาย พูดผิด
อันนี้ขั่วเด้อครับ ของแม่บ้าน
คนขายบอกว่าให้ไปตำอะไรนะ เขาพูดอะ
ตำจนครกแตกเลยพะนะ
โห แล้วนี่ก็
10 บาทไหมพี่น้อง เบาซื้อถ้าตำได้สองครกพุ่นครับ
แทนที่ให้เขา 20 บาท เหมือนขายไม่ได้อะไรเลยค่ะ มีอะไรบ้างนะ
บักเขือเทศ บักเขือเทศเป็น 10 หน่วยครับพี่น้อง แถมบักเขือเทศมาพร้อม
สงสารคนขาย
โอ้ว่ะ
คือแบบเศรษฐกิจอย่างนี้แต่เขาขายของถูกมาก วันนี้เราเข้าตลาด กุ้งไม่
มามามาพี่น้องมาแซ่บๆครับ
คั่วไม่นั่นนะ
เป็นหยังก่อน
คั่วไม่สุก
บ่สุกจั่งใด
อ๋อสุก ถ้าสุกมันจะต้องเป็นสีชมพู ไม่มี อ๋อ
โอ้สุกคักหลายมันเนื้อมันสิหดมันแฮ่งโตใหญ่อยู่
เจ้าไม่ได้กินกับข่อยเนี่ย
สิแหละครับพี่น้องสองเฒ่ากินข้าวนำกัน
ทะเลาะกัน <laughs> เถียงกัน
เถียงกันพอส่ำนี้แหละครับ บางเทื่อก็เว้านัวหัวม่วนกันครับ ไข่ต้มพี่น้อง
แฮปปี้กินข้าวไหน
เหนียว
กินกับอะไร
ทอดไข่
ไข่ดาวเหรอ ไข่เจียว
ไข่เจียวไข่เจียว เพิ่นเป็นห่วงลูกสาวเพิ่นถามว่าลูกกินข้าวไปพะนะ
เขาผิด วันนี้เขาทำงานเขาลืมซื้อข้าวมา อุตส่าห์เตือนแล้ว แฮปปี้ก็เลยไม่มีข้าวกิน ตอนเช้าลูกสาวก็จะไม่มีข้าวกินเพราะพ่อลืมซื้อข้าวมา เขากินข้าวเม็ดไม่ได้ค่ะเขากินไม่เคี้ยวไม่เคี้ยวเลย กินข้าวไม่เคี้ยว สงสารนางสงสัยจะกินไม่อิ่ม
อิ่มรู้ไหมต้องสองฟอง
ไม่อิ่มแล้วค่ะ ขนาดข้าวตัวเองยังกินเยอะเลย
หมดแล้วเติมไหมพี่น้อง แนวมักเด้อพี่น้องนี่โอ้หวานกินแทบซุมื้อตำบักหุ่งนี่
ใส่เกลือปะ
ใส่หน่อยนึง
ข้าวแข็งหน่อย
ฮะ
ข้าวแข็ง
มันอุ่นมันเป็นข้าวเย็น
วันนั้นกินข้าวกันไม่หมดก็เลยเอาข้าวเก่า ปลาร้าเจ้าใหม่เหรอ
ไม่เจ้าเดิมนี่เป็นไง
บ่แซ่บ <laughs> กินคำใหญ่ๆ เอาผัก อื้อหือ นี่แบบ
แซ่บมาก
ทำไมมีอันนี้แบบ
แบบกิน
คั่วไม่เป็น เอาคั่วไปเถอะ ใส่เกลือ น้ำปลาหน่อย อร่อย คั่วเหลืองๆ อ่ะ มันจะหอม อันนี้ไม่สุก กินไปก็บ่นเข้าไป ตัวเองก็ไม่ได้ทำ
ยอด หยุมกุ้ง กุ้งฝอยใส่นี่ครับ กุ้งใส่นำกันเลยครับ โอ้ แซ่บสะใจขนาดพี่น้องครับ แซ่บบ่ เป็นไง ชิมเลย โอเคครับพี่น้องครับ แล้วคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจเขยอีสานเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็นี่แหละครับ ตำบักหุ่งครับ กับกุ้งฝอยครับ มีขนมจีนนำ โอเคครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ